การก่อตั้ง ByteDance และการถือกำเนิด TikTok ปี 2012 Zhang Yiming ตัดสินใจก่อตั้ง ByteDance จุดประสงค์แรกคือสร้างแพลตฟอร์มที่คัดสรรข่าวให้คุณ โดยใช้ AI นั่นคือโถเถียว แต่เขาไม่หยุดแค่ข่าว TikTok ก่อตั้งในปี 2016 ภายใต้ชื่อโตอินสำหรับตลาดจีน และปล่อยในตลาดโลกปี 2017 ในชื่อ TikTok ในปี 2018 TikTok เข้าซื้อ Musical.ly ทำให้ฐานผู้ใช้โตแบบก้าวกระโดด กลายเป็นแอปที่มียอดโหลดมากที่สุดในโลกในปี 2020 และปี 2021 วันนี้ TikTok มีผู้ใช้งานมากกว่า 1,500 ล้านคนทั่วโลก และถูกดาวน์โหลดมากกว่า 3,000 ล้านครั้ง ตัวเลขนี้คือฝันสูงสุดที่ทุกแอปอยากทำได้ รายได้ของ TikTok ในปี 2023 อยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 700,000 ล้านบาท จากโฆษณาและฟีเจอร์ต่างๆ เช่น TikTok Shop ของขวัญในไลฟ์สด และการสนับสนุนครีเอเตอร์โดยตรง TikTok ไม่ได้แค่เปลี่ยนวิธีการดูวิดีโอ แต่มันสร้างเศรษฐกิจครีเอเตอร์ใหม่ทั่วโลก จากเด็กวัยรุ่นที่ห้องนอนเล็กๆ กลายเป็นครีเอเตอร์รายได้หลักล้าน จากแม่ค้าธรรมดากลายเป็นเจ้าของแบรนด์ที่คนทั้งประเทศรู้จัก นี่คือพลังของ TikTok สิ่งที่ทำให้ TikTok แตกต่างคืออัลกอริทึมที่รู้จักคุณมากกว่าที่คุณรู้จักตัวเอง ทุกครั้งที่คุณกดไลค์หรือหยุดดูนาน AI จะเรียนรู้แล้วปรับฟีดให้โดนใจคุณขึ้นเรื่อยๆ TikTok จึงกลายเป็นความสุขที่เราขาดไม่ได้ไปโดยธรรมชาติ เพราะมันป้อนสารโดพามีนให้สมองตลอดเวลา